ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะเอาละ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่มีเวลาว่างเฉพาะวันอาทิตย์จะมีการเปิดการเรียนการสอนคอร์สใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์จะเริ่มวันที่ 2 เมษายนพุทธศักราช 2566 จะมีสอนทั้งเบื้องต้นและก็ภาคพยากรณ์นะครับมีสอนเนี่ยทั้งชั้นเรียนนะครับมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาวัดราชนัดดานะแล้วก็มีเรียนออนไลน์ก็สามารถนะครับเรียนผ่านออนไลน์ด้วยระบบ Google Meet ได้นะครับนะเราก็จะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้วกดก็สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะครับนะค่าเรียนเดือนละ 1,000 บาทอาจารย์ผู้สอนนะครับก็คืออาจารย์ของผมเองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติภาคเบื้องต้นจะอยู่ที่ 13:30 น.ไปจนถึง 15:30 น.นะครับภาคพยากรณ์อันนี้ต้องมีพื้นฐานนิดนึงนะครับจะอยู่ที่ 15:30 น.ไปจนถึง 17:30 น.ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ผู้สอนโดยตรงเลยก็คืออาจารย์ของผมนะครับเบอร์ 081 573 4235 นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อกับอาจารย์ได้เลยนะครับนะเอาละเรามาเข้าเนื้อหากัน
ชาวราศีกรกฎก็เหมือนเดิมนะฮะดาวตนุรักของเราก็คือดาวพระจันทร์ นะดาวพระจันทร์ใช้เวลาเดิน2วันครึ่ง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 นะจนท้ายที่สุดนะครับก็เดินครบทุกราศีเลยนะก็ถือว่าเป็นราศีที่มีประสบการณ์มากนะครับนะก็แต่ว่าอยู่แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นราศีที่เดินเร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวการเงินกันหน่อยดีกว่านะครับชาวราศีกรกฎจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์นะในวิชาโหรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะกระดุมพระก็แปลว่าเรื่องของรายได้การเงินการทองอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงินการทองเราดูเลยดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็แน่นอนนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับ1ถึง13ยังคงอยู่ในราศีมีน นะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระยังคงไปอยู่ในราศีที่ดีภพที่ดีเราจะเรียกว่าภพสุภะนะกระดุมพระสุภะก็แสดงว่ามีคนคอยช่วยเหลือเรื่องรายได้การเงินการทองนะความรู้ความสามารถทำให้เกิดเงินเกิดทองนะครับและจะเป็นช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยหาเงินได้เยอะหาเงินได้มากจากความสามารถพิเศษของเรานะรวมทั้งมีคนอุปถัมภ์มีทั้งคนช่วยเหลือในลักษณะต่างๆนะก็ยินดีด้วยนะครับการที่กระดุมพระไปสถิตอยู่ในภพสุภะถือว่าเป็นการที่ดวงดาวเดินดีให้คุณกับชาวราศีกรกฎนะครับตอนที่อยู่ในราศีมีนนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่13เสวยสมโนฤกษ์นะฮะจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับจะเป็นในวันที่11จนถึงวันที่13เราจะเข้าณวางปุเอกนะฮะทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระอาทิตย์ให้คุณกับชาวราศีกรกฎสุดยอดเลยหลังจากนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินจะยกจากราศีมีนนะเข้ามาในราศีเมษเราจะเรียกว่ากระดุมพระนะครับไปอยู่ในเรือนของกัมมะแน่นอนนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นมหาอุดจะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยได้งานดีนะครับนะโปรเจกต์เยอะนะครับทำให้เกิดเงินเกิดทองแค่คุณอย่าประมาทเองเท่านั้นเองนะทำไมต้องบอกว่าอย่าประมาทเองเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านจะอยู่ในเรือนวินาศที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะถ้าไม่ประมาทเองทำอะไรอยู่ในเงื่อนไขของความนะครับละเอียดละออเนี่ยก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีกรกฎจะดีมากๆเลยนะฮะและการที่เงินอยู่ในเรือนงานเนี่ยหมายถึงว่าทำงานดีทำงานได้เยอะนะครับและงานที่มีประสิทธิภาพด้วยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีกรกฎนะครับดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมษให้คุณกับชาวราศีกรกฎให้เราคอยสังเกตตัวเองนะครับตลอดมาเลยตั้งแต่เราเกิดมาเลยเนี่ยนะครับช่วงสงกรานต์เนี่ยดวงเราส่วนใหญ่จะดีหรือจะเสียนะฮะถ้าส่วนใหญ่ดีก็ปรากฏว่าถือว่าโอเคเพราะว่าดาวเนี่ยใช้เวลาประมาณ10ปีจะเป็นกาลกินีครั้งหนึ่งนะครับนะถ้าดาวพระอาทิตย์ไม่แจ็คพอตเป็นกาลกินีปีนี้ก็สันนิษฐานได้เลยว่านะครับงานดีเงินดีนะครับสามารถประสบผลสำเร็จเรื่องของงานและเงินได้อย่างดีเยี่ยมเลยก็ยินดีกับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีเมษจะเป็นในวันที่14นะครับจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 16 นาฬิกานะครับ5นาที14ถึง27เสวยฤทโธแห่งฤกษ์เป็นเรื่องลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะจุดที่ระมัดระวังหน่อยนะครับก็คือในวันที่18จนถึงวันที่20นะครับเราจะเข้านวามพิษนาคนะจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นในวันที่27นะครับจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะครับจะเป็นในวันที่24จนถึงวันที่27เราจะเข้านวางปุเอกนะครับคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับโอเคก็ถือว่าดาวพระอาทิตย์ให้คุณไป1ดวงแล้วนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพระอังคารนะดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิก เนาะในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าไอเดียจินตนาการการลงทุนการริเริ่มนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพการงานการกระทำความรับผิดชอบก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะตกวินาศ นะครับแปลว่าตัวของเราเองจะลงทุนหรือเสี่ยงโชคหรืออะไรระมัดระวังหน่อยนะครับในเรื่องของความเสียหายเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีนะเพราะปุตตะแปลว่าการริเริ่มหรือการลงทุนหรือสิ่งใหม่ๆไอ้สิ่งใหม่ๆของเรามันอยู่ในเรือนวินาศก็แสดงว่าเราเองยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับนะก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงก่อนดีกว่านะครับเวลาปุตตะวินาศไม่ค่อยที่จะได้รับผลดีจากสินค้าผลิตภัณฑ์ลูกหลานบุตรหลานนะก็อย่าประมาทและยิ่งความประมาทเลินเล่อจะทำให้เราเองวินาศก็คือทำให้เราเสียหายอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วยังเชื่อมโยงนะกับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมษเราจะเรียกว่ากัมมะกัมมะวินาศก็คือประมาทเลินเล่อเหมือนกันนะนั่นหมายถึงว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเน้นในเรื่องของความใช้ความรู้ความสามารถตัวเองได้ทำไปก่อนนะอย่าเพิ่งใช้เงินต่อเงินหรืออะไรประมาณนี้นะครับควรที่จะใช้ความรู้ความสามารถทำและทำเนี่ยก็ทำแบบว่าลับๆซ่อนเร้นเบื้องหลังด้วยนะอย่าออกหน้าเยอะนะอย่าทำตัวให้มีศัตรูนะครับนะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตอย่างดีเยี่ยมนะฮะโอเคดาวพระอังคารที่อยู่ในเรือนนะครับเมถุนเนาะในภพวินาศเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของนะครับ1ถึง21เข้าเทวีฤกษ์อันนี้เขาเรียกว่าฤกษ์ช่วยไว้เวลามีอะไรก็สามารถเคลียร์ได้นะครับวันที่22ถึง30นะครับเป็นเรื่องของการตัดสินใจเราจะเรียกว่าเพชฌฆาตฤกษ์นะครับนะตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีก็ยุ่งยุ่งวุ่นนะจุดที่ต้องระมัดระวังเลยจะเป็นในวันที่28จนถึงวันที่30เราจะเข้านวังพิษสุนัขนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือความขัดใจกันช่วงนี้ถือว่าอันตรายนะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะ28ถึง30นะครับรวมทั้งอุบัติเหตุรวมทั้งอะไรด้วยระมัดระวังหน่อยนะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่16จนถึงวันที่21เราจะเข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่านะครับให้คุณแต่ให้คุณในภพวินาศผมว่าเลี่ยงก่อนดีกว่านะครับเอาละนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระพุธ ดาวพระพุธถ้าเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันเราจะเรียกว่าภพ connection นะเราจะเรียกว่าสหชะสหชะก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงนะพี่น้องท้องเดียวกันนะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะครับดาวพระพุธยังคงอยู่ในราศีเมษไม่ไปไหนนะครับในมุมดีก็คือว่าดาวเจ้าเรือนสหชะนะไปสถิตอยู่ในราศีเมษมีการติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานนะเพราะเขาเรียกสหชะไปกรรมะเนี่ยติดต่อเรื่องของการงานนะครับมีการปฏิสัมพันธ์กับสังคมหรือคนหมู่มากนะหรือมีการร่วมงานกับเพื่อนฝูงกับคนสนิทคนใกล้ชิดนะทำนู่นทำนี่เพื่อให้ประสบผลสำเร็จอันนี้ถือว่าดีและไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นในเรื่องของการเงินก็แสดงว่าเป็นช่วงที่ของเราเองเนี่ยมีการติดต่อได้รับการตอบรับที่ดีจากสังคมหรือคนหมู่มากทำให้เราประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะอันนี้ถือว่ายินดีด้วยนะครับไปดีนะแต่ ถ้าท่านใด นะครับมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีจรอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับจะไปสถิตอยู่ในราศีเมษนะครับเขาเรียกว่าวินาศไปกมะนะครับนั่นก็หมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องที่มันยุ่งยุ่งวุ่นนะครับทำให้ปวดหัวเรื่องของการงานและงานเนี่ยมันหนีไม่ได้เพราะดาวเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะดาวพระพุธไปอยู่ในเรือนอังคารดาวพระอังคารไปอยู่ในเรือนพระพุธนะมันมีเวลามันมีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะต้องเคลียร์ให้ได้เคลียร์ให้จบแต่โอกาสที่จะชนะหรือโอกาสที่จะประสบสำเร็จก็ต้องบอกว่ามีมากกว่าเสียนะด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นอนุเกษตรสลับเรือนแต่มันต้องมีการแก้ไขมันต้องมีการเข้าไปทำนู่นทำนี่ก่อนนะครับถึงจะประสบความสำเร็จได้นะแต่พอประสบสำเร็จเราก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงาน นะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับส่วนดาวพระพุธเองในช่วงของเดือนนี้นะครับนะตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับ1 ถึง 15ไม่เป็นไรเดินปกตินะแต่หลังจากวันที่15เป็นต้นไปดาวมีการเดินถอยหลังนั่นหมายถึงว่าเราเองอาจจะมีการสื่อสารนะที่เกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานคลาดเคลื่อนนะครับหรืออาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้เช่นกันอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังแต่ถามว่ามันหนักมากไหมมันก็ไม่ได้หนักมากนะไว้ตั้งแต่ว่าคุณมีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีนะถ้าเป็นโอเคก็หนักเพราะว่าวินาศกรรมะแล้วดาวเดินถอยหลังอย่างเงี้ยแล้วเป็นกาลกินีอย่างเงี้ยสื่อสารเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้มีปัญหาแล้วถ้าเกิดพลาดท่าเสียทีนี่ทำให้เราเองเนี่ยเสียเงินได้ด้วยนะเพราะไปกลุ่มกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับนะแต่เกิดเฉพาะคนที่มีดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ปกตินะครับจะออกพบสหชะเยอะก็คือเรื่องของการ สนิทสนมนะครับมีความไว้วางใจกันนะครับในระบบงานในสายงานนะครับเกื้อกูลช่วยเหลือก็ถือว่าโอเคนะถือเป็นดาวที่ดีนะครับนะเอาละนะครับตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับนะจุดที่ให้คุณกระดวงชะตานะก็จะเป็นในช่วงของวันที่14จนถึงวันที่15เราจะเข้านวางปุกเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณจุดที่ต้องระมัดระวังยังมี2ช่วงช่วงแรก2ถึง5เข้านวางพิษนะครับนะแล้วดาวก็เดินไป พอหลังจากนั้นนะครับท่านมีการเดินองศาถอยหลัง นะพอท่านเดินองศาถอยหลังเนี่ยก็เลยส่งผลให้เราโดนอีกรอบหนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็นว่าโดนวันที่22กับวันที่25อีกรอบหนึ่งนะก็แสดงว่าเข้านวางปุเอกนะเข้านวางพิษนะครับ2รอบนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูนะครับเราจะเรียกว่าภพอรินะอริก็แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจเดี๋ยวเราไปดูซิว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่านะครับภพสุภะที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจูนความรู้ความสามารถความชำนาญการพิเศษนะเขาต้องบอกว่าถ้าเป็นทักษะที่ดีนะ เดชศรีมนตรีนี่บอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎนี่ปังปุริเยเลยเพราะว่าดาวความสำเร็จเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนการงานนะครับเขาเรียกว่าสุภะเป็นกรรมะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนและถูกตามดวงชะตาด้วยนะผู้ใหญ่คือดาวพฤหัส นะทีนี้พฤหัสไปอยู่ในเรือนการงานและได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยนะครับชาวราศีกรกฎก็ต้องบอกได้เลยเป็นช่วงที่มีโอกาสถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริง เป็นของแท้นะครับจะเป็นช่วงที่คุณมีโอกาสเข้ามามากนะครับมีคนคอย support คอยช่วยเหลือสนับสนุน ทุกอย่างอยากได้อะไรเปย์หมด support หมดนะขอให้งานประสบผลสำเร็จเพราะดาวพฤหัสคือดาวอุดมสมบูรณ์ด้วยนะแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยแล้วยังไปอยู่กับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรกันด้วยนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาดาวพฤหัสย้ายมาตำแหน่งนี้นะครับชาวราศีกรกฎก็จะเป็นคนที่มีโอกาสและประสบผลสำเร็จเรื่องของหน้าที่การงานอย่างดีเยี่ยมเลยก็ยินดีด้วยแต่สำหรับท่านที่มีดาวพฤหัสบดีปีนี้เป็นกาลกินีจร ระมัดระวังหน่อยนะครับนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอริจะไปอยู่ในเรือนของกรรมะเรามักที่จะขัดแย้งกับคนอื่นที่มีสาเหตุมาจากมุมมองความคิดแล้วถ้ามันไม่เสถียรนะครับหรือมันเคลียร์ไม่ได้เนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้เราเสียเงินเสียทองเพราะมันไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะและเป็นคู่มิตรกันด้วยบางทีมันมีปัญหาแล้วเกิดอาการอารมณ์อร่วยอ่ะนะคือก็ต้องเสียเพราะเป็นคู่มิตรนะมันจะไม่เหมือนดาวคู่ศัตรูไงถ้าดาวคู่ศัตรูมันหักและหักกันไม่สนใจว่าจะทะเลาะเบาะแว้งจะฟ้องร้องก็ฟ้องไปอะไรประมาณนี้นะแต่นี่มันคู่มิตรมันเหมือนเกรงใจเหมือนกักเหมือนรู้จักมานานนู่นนี่นั่นนะถ้าเป็นกาลกินีระมัดระวังหน่อยนะจะทำอะไรต้องรอบคอบเพราะดาวเจ้าเรือนอริไปอยู่ในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็สัมพันธ์นะครับ เรื่องของเพื่อนฝูงนะครับเรื่องของคนสนิทอะไรประมาณนี้ฮะให้ระมัดระวังนะถ้าระมัดระวังได้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะดาวพฤหัสอยู่ในภพที่10เขาเรียกว่าอยู่ในจุดจอมฟ้านะ ก็ต้องบอกว่าจะใช้ความรู้ความสามารถตัวเองนะครับทำงานได้ละเอียดดีและก็สามารถประสบผลสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะครับการที่ดาวคู่มิตรนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งมาจากภพดีเรือนดีเนี่ยส่งกระแสประมาณนี้นะครับบอกได้เลยว่าชาวราศีนะครับกรกฎปังปุริเยเลยนะครับนะเรื่องของหน้าที่การงานนะครับประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะครับก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวราศีกรกฎนะแต่จะเหนื่อยนิดนึงนะเพราะดาวไปกองในเรือนการงานตั้งหลายดวงนะครับเอาละนะครับนะดาวพฤหัสบดีเข้าไปก็ยังคงเสวยทลิตโทแห่งฤกษ์นะเป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายนะครับต่อไปเรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์ นะดาวพระศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นพระเอกเลยเนาะเป็นดาวที่ดีมากนะเราจะเรียกว่าภพราภะที่แปลว่าช่องทางในการหาเงินหาทองนะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกภพหลักทรัพย์พันธุบ้านรถที่ดินนะการที่ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นสถิตอยู่ในเรือนของการงานเนี่ยทำให้ชาวราศีนะครับกรกฎทำงานได้หลากหลายนะตามดาวเลยนะได้หมดเลยนะตรงนี้ถือว่าให้คุณและเป็นดาวที่รักกันถูกกันเป็นดาวสุภเคราะห์นะครับซึ่งเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตานะการที่ดาวเจ้าเรือนลาภะไปสถิตอยู่ในเรือนของกรรมะแสดงว่าเป็นคนที่โชคดี นะครับเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสแค่คุณอยากประมาทในการดำเนินชีวิตของคุณเองเท่านั้นเองนอกนั้นนะคุณจะปังบุริเยเลยนะครับนะประสบความสำเร็จนะครับแต่ดูจากตรงนี้เนี่ยดาวอังคารที่แม้จะอยู่ในราศีเมถุนที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแต่ก็เป็นอนุเกษตรสลับเรือนเนี่ยมีโอกาสที่จะดีมากกว่าเสียนะก็เป็นปีนะครับหรือเป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎปังปุริเยเลยนะฮะอีกภพเรือนหนึ่งครับนะดาวเจ้าเรือนพันธุนะดาวเจ้าเรือนพันธุไปกัมมะช่วงนี้ทำงานดีทำงานละเอียดนะครับได้รับการโปรโมทได้รับการช่วยเหลือนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะเพราะเขาเรียกว่าดาวเล็งกันโดยธรรมชาตินะเนี่ยตัวเองอยู่เรือนนี้เนาะเล็งกับเรือนนี้นะครับเลยส่งผลให้การงานนะครับความสำเร็จนะครับความอุ่นในบ้านความอุ่นในครอบครัวความอุ่นในที่ทำงานนะสามารถทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับปังปุริเยได้นะก็ถือว่าโอเคนะเป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาก็ยินดีด้วยนะครับนะแต่ก็อยู่ตรงนี้แค่1 ถึง 7นะครับ1 ถึง 5เข้ามหาธโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดี นะครับนะเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับ6 ถึง 7เข้าโจโลฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ของการต่อสู้นะครับแข่งขันนะ3 ถึง 5เป็นจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาเราจะเข้านวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับต่อไปนะครับก็จะยกราศีนะครับดีกว่าเดิมอีกนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีนะลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองนะเป็นเกษตรก็แปลว่าความมั่นคงนะตัวเราเองจะเป็นช่วงที่พัฒนาช่องทางนะครับในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะแล้วก็จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นประสบผลสำเร็จหมดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ไปอยู่ในเรือนลาภะนะเป็นช่วงที่ได้ที่ได้ทางได้ของที่ราคา ถูกก็ได้หรือที่ถูกใจเอาเป็นว่าที่ถูกใจแล้วกันอาจจะแพงแต่ถูกใจเรานะประมาณนี้นะครับเราก็จะได้นู่นได้นี่นะได้บ้านได้รถนะครับนะก็เป็นช่วงที่ให้คุณกับดวงชะตาดาวพระศุกร์โยกหลังในลักษณะประมาณนี้เนี่ยนะครับเราจะได้อะไรมาโดยง่ายๆนะก็จะได้มาจากความเสน่ห์ด้วยส่วนหนึ่งนะจะได้มาจากความพึงพอใจพิเศษนะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเสน่ห์นะก็ต้องบอกว่าโอเคนะตามความหมายภพเรือนก็ไม่เสียเลยทั้งดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตรทั้งดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในลาภะและเป็นเกษตรนะก็จะโดดเด่นเรื่องของช่องทางในการหาเงินหาทองนะสามารถเอาหลักทรัพย์นะครับแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองทำให้ประสบผลสำเร็จอย่างที่เราปรารถนาได้เนาะก็ยินดีด้วยเลยนะครับนะเอาละต่อไปนะครับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีพฤษภนะ8ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเข้าไปตอน 23:19 น. 1 ถึง 16 ยังคงเป็นฤกษ์โจโรฤกษ์นะฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะวันที่ 17 จนถึงวันที่ 28 เราจะเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคง นะครับวันที่ 29 ถึง 30 ฤกษ์เทสาตีเป็นฤกษ์คนหมู่มากเนาะฤกษ์เดินทางฤกษ์อยู่ไม่ติดที่จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในวันที่ 20 จนถึงวันที่ 22 เราจะเข้านวามพิคุตเท่านั้นเองนะจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นในวันที่ 26 ถึง 28 นะครับเข้านวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับนะเอาละต่อไป นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะครับ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกร เราจะเรียกว่าภพปัตตนินะที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ต้องบอกว่าในช่วง2 ปีครึ่งนี้นะครับนะก็ไว้ใจไม่ค่อยได้นะคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเพราะดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกมรณะอยู่ตรงนี้ถึง2 ปีครึ่ง นะ ก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับก็จะเกิดเหตุประมาณนั้นนะเพราะอยู่ตรงนี้ยาวแต่แน่นอนนะครับนะไว้ใจเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาไม่ได้เลยทุกเรื่อง นะครับนะทำอะไรยังไงก็อย่าประมาทนะครับแล้วในเรื่องของความรักคนโสดนะก็คบกัน ดีๆนะครับดูแบบให้นานๆหน่อยนะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะว่าปัตตนิมรณะแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจ นะครับที่เกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองนะเขาเรียกว่าเสียหายกันตามภพเรือนนะครับแต่ว่า บางท่านนะครับก็ได้รับผลดีเหมือนกันนะครับบางครั้งเนี่ยจะทำให้เราเองเนี่ยนะครับระมัดระวังตัวนะครับหรือทำให้เราเองเนี่ยตัดศาสตร์นะครับตัดขาดกับคนที่เรามีความรู้สึกว่าไม่โอเคนะบางคนเนี่ยอยู่แล้วแบบทนทุกข์ทรมานมีแต่ความทุกข์นะครับนะจะเลิกลากันก็เลิกไม่ได้ติดนู่นติดนี่พอดาวปัตตนิมรณะปุ๊บกลายเป็นว่าเลิกลากันได้โดยที่แบบไม่ติดใจเอาความนะเขาเรียกว่ายินยอมทั้งสองฝ่าย <laughs> นะนี่คือข้อดีนะแต่ข้อเสียก็นะครับก็อย่าทุ่มเทในเรื่องของความรักมากนะครับมันก็อาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะหรืออาจจะเป็นการแก้เคล็ดอย่างนี้ก็ได้รักกันชอบกันก็ไปไปมามานะอย่าอยู่บ้านเดียวกันนะครับหรืออยู่บ้านเดียวกันก็อยู่คนละห้องก็จะเป็นการแก้เคล็ดเนาะสำหรับบางคนหนักนะบางคนเบาบางคนเบาก็อาจจะแค่แยกเตียงก็ได้นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนะต้องดูว่ามีดาวอะไรตั้งรับทักษะให้คุณให้โทษก็จะเป็นการบอกได้ว่าหนักเบาอะไรประมาณนี้นะครับเอาละนะครับดาวพระเสาร์ตอนที่อยู่ในราศีกุมก็ยังคงสถิตเทสาตีนะเป็นฤกษ์ท่องเที่ยวเป็นฤกษ์คนหมู่มากนะครับอยู่นะต่อไปเราพระราหูนะดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแน่นอนนะครับนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจเปลี่ยนแปลงยกย้ายนะมรณะไปกรรมะก็แค่เหมือนเดิมฮะเบื่องานเซ็งงานนะหรืออาจจะมีบางเรื่องบางราวทำให้เราเองมีความรู้สึกว่าอึดอัดไม่อยากจะอยู่ก็ได้นะตอนนี้ยังอยู่ในเรื่องของดีอยู่นะยังคงเข้าทลิโทเลิก1-10ยังเข้านวังปุกเอกยังถือว่ายังอยู่ในจุดที่ให้คุณแต่ถ้าเกิดว่าเข้านวังพิษ หรือเจอการกินีอันนี้จะยุ่งเรื่องงานนะเขาเรียกว่ามรณะไปกรรมะเบื่องานเซ็งงานหรือไม่อยากทำงานก็ออกซะอย่างนั้นก็มีเหมือนกันนะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดาวพระราหูที่มาจากภพมรณะเนี่ยไม่ถูกกับดาวนี้เลยนะพระอาทิตย์พระพุธพระพฤหัส นะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะเรามีงานอะไรรับผิดชอบให้เต็มที่ นะครับแล้วก็พยายามอย่าไปขัดแข้งขัดขาใครแล้วก็พยายามอย่าทำตัวเด่นนะแค่นั้นเองนะมีหน้าที่อะไรก็ทำไปนะก็จะไม่มีปัญหานะครับนะเอาละนะครับนะดาว พระราหูนะที่สถิตอยู่ในราศีเมษนะอยู่ในภพที่10ก็ถือว่าใช้ความรู้ความสามารถนะครับทำให้เราเองประสบผลสำเร็จได้ตรงนี้เป็นดาวปัญญาหมดเลยนะทั้งพระราหูเป็นดาวปัญญาแบบพลิกแพลงพระพุธเป็นดาวปัญญาแบบประสบการณ์พระฤหัสบดีเป็นดาวปัญญาจากตำรับตำราคนบอกกล่าวนะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นจุดที่โอเคนะครับนะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเกตนะ ดาวพระเกตนะครับท่านเป็น ท่านอยู่นะท่านอยู่ในราศีกันนะทีเนี้ยท่านก็จะตามดาวพระเกตดาวพระพุธไปนะดาวพระพุธไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะก็แสดงผลเรือนนั้นปรากฏว่าอยู่ในเรือนการงานนะถ้าเป็นทักษะที่ดีพระเกตจะส่งผลนะครับเกี่ยวเรื่องของ connection การติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานจะทำให้เราเองเนี่ยมี sense นะหรือมีอะไรดลจิตดลใจให้เราทำบางสิ่งอย่างให้ตอบโจทย์ความต้องการนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานทั้งปวงนะถ้าเป็นในมุมดีนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการกินีแล้วเราจะหงุดหงิดงานจะเบื่องานนะบางทีก็หนีงานทิ้งงานเลยก็ได้นะพระเกตก็จะออกแนวประมาณนี้นะครับนะถ้าท่านใดเองอยากจะให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานหรือมีปัญหาเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็สวดคาถาสมัครงานไว้นะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสเรื่องของการงานเข้ามาในช่องผมมีนะคาถาสมัครงานเนาะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็ มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ